สวัสดีครับทุกท่านครับ คันนี้คือ Camry Hybrid ตัวล่าสุดครับ ตัวท็อปเลยครับ ใครที่สนใจระบบมัลติมีเดียในรถรุ่นนี้นะครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้างเนี่ย เดี๋ยวเข้ามาดูคลิปนี้กันครับ อย่าพลาดเลยนะครับ ครับแล้วผมก็มาอยู่ในรถ Toyota Camry Hybrid ตัวนี้ครับ นี่ครับ แล้วคันนี้ครับเป็นตัวท็อปเลยครับ เป็น Hybrid ตัวล่าสุดครับ เครื่องเสียงเป็น เจ บี แอล มาเลยครับ แบบนี้ครับ แล้วคันนี้ครับจะเป็นระบบจอนะครับ ขนาด แปด นิ้วครับ ที่มีสัญลักษณ์ เจ บี แอล มาเลยครับ นะครับ รถรุ่นนี้หลายคนก็จะหงุดหงิดครับ แล้วถามว่ามันดูอะไรได้บ้างครับ วันนี้ครับเรามาตอบโจทย์ครับ ด้วยการใส่ระบบ Android ครับ เป็นเจ้าแรกในเมืองไทยนะครับ ที่สามารถใส่ระบบ Android ครับ ในรุ่น แปด นิ้ว เจ บี แอล แบบนี้ได้ครับ เรากดปุ่มนี้เข้าไปครับ โอเค อันแรกก่อนครับ คุณภาพเสียงเนี่ยเข้าทาง เอ ยู เอ็กซ์ ครับ เพราะรถรุ่นนี้มี เอ ยู เอ็กซ์ อยู่แล้วนะครับ กดปุ่มนี้เข้าไปครับ แช่ไว้ครับ ระบบจะเป็น Android ทันทีครับ ซึ่งเราเข้ามากดปุ่มนี้ครับ เป็นแอป Android ครับ เห็นไหมครับ สุดยอดไหมครับ มีระบบครบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เอ็กซ์ Player ครับ Joox Netflix Spotify ครับ Google Map ครับ YouTube ครับ อันนี้เป็นทุกฟังก์ชันครับที่ว่าใครๆที่ใช้รถอยู่ตอนนี้รถติดๆบ้านเราครับ อดไม่ได้ที่จะมีเหล่านี้ครับ เรามาดูอันแรกก่อนครับ เอ็ม เอ็กซ์ Player ครับ การดูไฟล์หนังทุกชนิดครับ นี่ครับ แล้วที่สำคัญครับคือจอรุ่นนี้ครับ มันทัชสกรีนเนี่ยง่ายมากครับ ภาพก็ชัดครับ แล้วเล่น interface Android ตัวนี้อยู่ครับ โอ้โห ผมว่าครบเครื่องนะครับ control พวงมาลัยได้อย่างเดิมครับ เพิ่มลดเสียง เห็นไหมฮะ นี่ครับ นี่คือชุด เจ บี แอล ครับ นี่ครับ แล้วผมฟังแล้วนะครับ ผมต้องบอกว่าเราใส่ชุดอัปเกรดใส่ซับหลุมนะครับ เบสหนักกว่านี้แน่นอนครับ นี่คือ เอ็ม เอ็กซ์ Player นะครับ เรามาดูกันต่อครับ คันนี้ครับ มี Netflix ด้วยนะครับ นี่ครับ เราสามารถกดเข้าไปดู Netflix ได้ นี่เห็นไหม Netflix ครับ เพียงแต่ท่านมี ไอ ดี ครับ ก็สามารถจะเล่นได้เลยครับ กดเข้าไปเลยครับ ดู Netflix ได้ในรถเลยครับ คันนี้ครับ แล้วต้องบอกว่าคันนี้นะ เราจะเห็นนะ ตัวนี้เราสามารถจะส่ง hotspot มือถือจากผมเข้าไปตรงนี้ครับ นี่ครับ ดู Netflix ได้เลยครับ คันนี้ พูดง่ายว่าหนังต่างๆตอนนี้นะ Netflix เป็นที่นิยมจริงๆครับ เห็นไหมฮะ โอเค นี่คือ Netflix ครับ เรามาดูอันอื่นต่อครับ เอาอะไรอีกสักอันเดียวอ่า YouTube ครับ YouTube ก็เป็นอีกอันหนึ่งครับที่ทุกคนได้ใช้อยู่แน่นอนครับ นี่ครับ เราสามารถจะพิมพ์ครับ หนังเรื่องต่างๆครับ สมมุติตอนนี้ครับ ผมชอบดูรายการเนี่ยครับกำลังมาครับ The Rapper ครับ พิมพ์เลยครับ มาเลยครับ สมมุติเราพลาดเมื่อวานนะครับ เราก็ดูตอนนี้ได้เลยครับว่าตอนนี้หนังที่เราติดตามอยู่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับ
นี่คือรายการที่รวบรวมเหล่าแรปเปอร์จากทั่วประเทศ
เพิ่มลดเสียงได้เลยครับ พอดีพวงมาลัยมันช้านิดนึงครับเอานี่เลยครับ
เพื่อตามหาสุดยอดแรปเปอร์คนใหม่ของเมืองไทย
นี่ครับ โอเค นี่ก็คือ ผมออกก่อนนะครับ มาที่ Google Map ครับ อีกสักอันหนึ่งครับ เราเอาแต่ไฮไลท์ที่รถรุ่นนี้ควรต้องใช้กันครับ นี่ครับ การนำทางครับ Google Map วันนี้เนี่ย ต้องบอกว่ามันสำคัญมากๆครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่ติดมากเลยคนหนึ่งครับ จะไปที่ไหนครับ เราพิมพ์เลยครับ มาที่ Mirage ครับ เราพิมพ์เพียงคำว่า MIRAGE AUDIO ครับ สำนักงานใหญ่นะครับ มาเลยครับ นำทางมาเรียบร้อยครับ แล้วเห็นไหมตัวใหม่เนี่ย Android กล่องรุ่นใหม่นะครับ ไวครับ นี่ครับ
มุ่งไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือไปยังถนนหมายเลขสามสามสี่สี่
โอเค นี่คือ Google Map ครับนำทางครับ ขณะที่นำทางอยู่ครับ ผมก็ไปดู YouTube ก็ได้นะครับ มันก็ยังคงนำทางอยู่แบบนี้ครับ เป็นไงบ้างครับทุกท่านครับ อันนี้คือความสุดยอดครับของจอรุ่นใหม่ครับนะครับ Camry รุ่นใหม่นี่ครับ จอ เจ บี แอล แบบ แปด นิ้วครับ ในตัวท็อปครับ เราก็สามารถจะใส่ Android ได้แล้วนะครับ โอเคครับ ใครที่สนใจระบบแบบนี้ครับ ก็ขอเชิญได้ครับ มาสอบถามกันได้ครับที่ MIRAGE AUDIO นะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็ขอรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ